ระวังเชือก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมูหมีแคมปิ้งยังคงติดใจฤดูฝนอันชุ่มฉ่ำของคลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกอยู่นะคะ ช่วงฤดูฝนนี้เหมาะกับการไปกางเต็นท์ริมคลองมะเดื่อจริงๆเลยค่ะ พอเห็นน้ำใสๆแล้ว มันอดใจไม่ไหวเลยจริงๆ แม้จะลุ้นอยู่กับฝนทุกเวลานาทีกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งลานกางเต็นท์ที่เราจะไปในวันนี้ เป็นลานกางเต็นท์ที่ยาวขนานไปกับคลองมะเดื่อเลยค่ะ ที่นี่จะแบ่งเป็น 4 โซน ก็คือโซน A B แล้ว C แล้วก็ D ค่ะ นอกจากนี้ในลานกางเต็นท์นี้นะคะ ก็ยังแบ่งเป็นกางเต็นท์ริมน้ำกับกางเต็นท์ที่ไม่ติดริมน้ำด้วยค่ะ แต่ว่าแม้จะกางไม่ติดริมน้ำแต่ก็เดินแค่นิดเดียวค่ะ ก็สามารถไปเล่นน้ำในคลองมะเดื่อได้แล้วค่ะ วันนี้เราไปวันธรรมดาค่ะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จุดมุ่งหมายของเราในวันนี้ก็คือ The Bird Camp นั่นเองค่ะทุกคน ในวันที่เรามานะคะ น้ำก็เริ่มจะเยอะขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงที่เราไปนะคะ ฝนก็ตกทุกวันเลยค่ะ แต่วันนี้เราโชคดีมากที่เราไม่เจอฝนหนักๆนะคะ แม้น้ำจะเยอะขึ้น แต่น้ำก็ยังใสอยู่ค่ะ น้ำใสน่าเล่นมากเลยค่ะทุกคนวันนี้เราเลือกกางเต็นท์ในจุดที่เป็นโซน C ค่ะ แล้วก็จุดที่เรากางเต็นท์ก็เลือกในจุดที่ไม่ใช่ริมน้ำค่ะ แต่ว่าก็เดินแค่นิดเดียวเองค่ะทุกคน วิธีสังเกตก็คือ หลังจากจุดที่ต่อไฟอะค่ะ ที่ไม่ใช่ข้างหลังมาที่ไม่ใช่โซนริมน้ำอะค่ะ เราสามารถกางตรงนี้ได้เลย หญ้าฟูมากเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกอ่ะเนอะ ถ้าเรากางเต็นท์ริมน้ำนะคะ ที่นี่เขาก็จะคิดค่าล็อกเพิ่มค่ะ จากค่าบริการที่ล็อกละ 200 บาท กางเต็นท์เสร็จแล้วเห็นน้ำใสๆแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน อยากจะเอาขาไปจุ่มน้ำแล้วค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ที่มีแดดนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่มีฝนหนักๆ มีแค่ฝนปรอยๆเป็นบางช่วงค่ะ ธรรมชาติที่นี่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากค่ะ มีผีเสื้อสวยๆเพียบเลยค่ะ ตอนนี้ได้เวลาไปลุยน้ำกันแล้วค่ะ
เนี่ยพี่หมีที่เขาชื่อคลองมะเดื่อเพราะเขามีเนี่ยมะเดื่อ พายได้ไหมคะ ไปปะน่ะพายไปปะน่ะ เอ้ยเขามีเชือกนะระวัง ระวังเชือก เออเขาก็ไปของเขาได้ค่ะทุกคน เออหมีกับน้ำเนี่ย อยู่ร่วมกันได้นะเนี่ย สบายไหมคะพี่หมี <laughs> น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา พี่หมีชอบ ไม่รู้จะสงสารซันนี่หรือจะสงสารพี่หมีดี ช่วงนี้ของคลองมะเดื่อค่อนข้างจะนี่นะคะ กว้าง คงเล่นน้ำได้สนุกเลย น้ำมันไหลแรงเหมือนกันเนาะตรงนั้นอะ มา นี่ ดำผุดดำว่ายเป็นปลาเลยทุกคน อ้าว ชนชิงช้าเขาอีก เนี่ยค่ะทุกคนน้ำใสมากเลยนะ
อ๋อลุงมาแล้ว ลุงมาเล่นน้ำ แต่เมื่อวานยุงก็คือ
แต่ตรงเนี้ยคลองกว้างนะ คลองเริ่มกว้างขึ้น แล้วก็น้ำใส น้ำใสค่ะ แล้วก็ไม่ได้ลึกมาก
เล่นน้ำซะหมดแรงเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วค่ะ เดี๋ยวหาอะไรกินเติมพลังกันก่อนค่ะ เดี๋ยวจะนอนไม่หลับเอา วันนี้เรามีเกี๊ยวซ่านะคะ ก็กินกันกรุบๆเบาๆก่อนนอนค่ะ ได้เวลานอนแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีฝนปรอยๆนิดหน่อยค่ะ ก็เลยต้องขนทุกอย่างเข้าเต็นท์หมดเลยค่ะ ไฟก็เอามาเปิดในเต็นท์ไปเลย วันนี้เราเจอชาวบ้านเขาเลี้ยงควายฝูงเบ้อเร่อเลยค่ะ ดูน้องๆมีความสุขกับการกินหญ้ามากเลยค่ะทุกคนเราไปหากาแฟกินให้สดชื่นกันดีกว่าค่ะ คนน้อยๆแบบนี้ เราเลยขอชิลกับบรรยากาศริมน้ำหน่อยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ
นี่เธอต้องถ่ายให้มัน อยู่ริมน้ำนะคะทุกคน มันพองอยู่นะคะทุกคน เชฟต้องกลับด้านไหมคะ เชฟ อ้าวเชฟ อ๋อ พองค่ะทุกคนพองอยู่นะคะ ใส่น้ำมันน้อยไปหรือเปล่าคะเชฟ
พองไม่พอง
โอ้ยร้อน เราน่าจะเขาทาง
ที่ เดอะเบิร์ดแคมป์ นะคะ เขาคิดค่ากางเต็นท์ที่คนละ 200 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ สำหรับเด็กคิดค่าบริการที่ 150 บาทต่อคนต่อคืน ถ้าเด็กต่ำกว่า 6 ขวบเข้าฟรีนะคะ ถ้าเลือกกางเต็นท์ริมน้ำเขาคิดค่าล็อกละ 200 บาทค่ะ ที่นี่มีไฟฟ้าให้ใช้ทั่วลานเลยค่ะ แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกค่ายค่ะ ที่นี่ยังมีจุดจอดรถคาร์แคมป์ให้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาจัดไว้ให้อยู่ในโซนดีค่ะ สำหรับห้องน้ำที่นี่ก็มีห้องน้ำ 4 จุด กระจายอยู่ในโซน A B C แล้วก็ D ค่ะ ครบทุกโซนเลย แล้วห้องน้ำแต่ละจุดของเขาก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้2ห้องค่ะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์มาที่นี่ก็มีอุปกรณ์ให้เช่าด้วยค่ะ ในฤดูฝนนี้ น้ำคิดว่าที่คลองมะเดื่อเหมาะแก่การมาพักผ่อนหาความสงบ รื่นรมให้กับชีวิตที่วุ่นวายของเราๆมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่กับหมูหมีแคมปิ้ง สวัสดีค่ะ